เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา Recap นะครับ ในส่วนของการเล่น Augment นะครับ Silco Revenge ครับ ซึ่งเป็น Augment นะครับของเมืองซอนนั่นเองครับ คือการแก้แค้นของ Silco นะ มันจะทำให้ unit ซอนของเราเนี่ยสามารถระเบิด Shimmer ตัวแตกออกมาทำ damage ตามจำนวนเลือดของเราได้ด้วยนั่นเองฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่น Augment นี้ยังไงนั่นเองครับ Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น มาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับ เป็น augment ระดับโกนั่นเอง เดี๋ยวผม scout ดูก่อนครับ เพราะว่า meta ตรงนี้เป็นของเคสลินนะ แล้วเรามี augment ที่ถ้าซื้อตัวหนึ่งดาวเนี่ยจะเป็นสองดาวใช่ไหม แต่ว่ามีคนน่าจะเล่นแล้วนี่ครับมาแล้วครับ Silco Revenge ครับ เป็นการที่มันจะระเบิด Shimmer ออกมาทุกคนสร้างความเสียหายกับตัวที่อยู่ใกล้ๆสองตัวนะครับทุกคนทำความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยน่าลองมากๆครับ แล้วมันได้ unit ซอนสามตัวเลยทีเดียวฮะ ตรงนี้ผมก็เล่นไปเลยครับ โอเค ตั้งบอร์ดเป็นซอนเลย ลงตามนี้ไปครับ เคียน่ามันสองดาวนะครับ ผมก็เลยเล่นเคียน่าไปเลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ item เนี่ยถ้าจะ slam เป็นอันเดียวนะครับ ก็คือ Sterak's Gage นั่นเองครับ เพราะว่ามีแค่สองชิ้น ผม slam ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นเป็นไอ้นี่ได้วอลวิกได้นะทุกคน โอเค รอตัวเราตายครับ มันก็จะ ระเบิดออกมาเป็น Shimmer ฮะสร้างความเสียหายเนาะ โอเค ตรงนี้เราสามารถทำสิบบาทได้เลยครับ ก็ทำไปเลย แล้ว Encounter ห้องนี้นะ Augment มาเร็วนะครับ มาสองขีดสองต่อเลยนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมหยิบอะไรนะครับ มาเลยครับ แล้ว Component Buffet ครับ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับ สามารถเลือก item ที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งมันก็จะ combo นะครับกับ Augment นะครับ อันแรกของเราที่เราต้องการเลือดเยอะๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยิบเป็น belt เยอะๆได้ครับ เพื่อทำเป็น Warmog นะ แต่ตรงนี้ผมเลือกหยิบธนูมาก่อนนะ เพราะว่าธนูเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปใช้ได้กับ unit เราหลายตัวมากๆนั่นเองครับทุกคน เพราะเราจะเล่น Jinx ด้วย แล้วก็เล่นด็อกเตอร์มุนโด reroll ด้วยนะครับทุกคน มาที่สองขีดหกเลยนะครับทุกคน ผมลงมาซาฮาไปนะครับ เก่งขึ้นนะ เอ็กโคนะครับทุกคน โอเค แล้วมาเจอในส่วนของทีเดแม reroll ครับ ตีไปที่ไอ้นี่ทุกคนบิสแข้งครับ เดี๋ยวรอน้องบิสแข้งตายรู้เรื่องแน่นอน สิตายจะตายแล้วระเบิดนี่ครับสร้างความเสียหายเว้นะครับเมื่อกี้สี่ร้อยกว่าเห็นปะเอาว่ะแล้วชนะครับ ห้า win streak เข้ารอบมอนมีเงินสามสิบด้วยฮะแล้วมอน drop วายมาสองตัวแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเรา tempo ได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราหา Jinx ดาวเดียวแล้วก็ปลดล็อกวอลวิกนะทุกคนผมเล่น tempo ครับกดหกไปเลยนะแล้วก็จะอาศัยนะครับลอง position ใหม่นะครับทำเป็น บี ที ไปเลยแล้วกันนะแล้วก็ผมมีกระทะด้วยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเราจะทำเป็นเมืองซอนเนี่ยนะครับมันต้องเป็นตะหลิวนะโอเคผมว่าผมเล่นแบบนี้ไปก่อนนะก็เก็บไว้ก่อนเผื่อมันได้ที่ทุบอะและรอบนี้ครับมาเจอในส่วนของยอร์เดนครับ เอาบิชแข้งวางหน้าครับเพื่อที่จะได้ระเบิดนะครับทุกคนให้มันตีตัวบิชแข้งเราก่อนนะ โอเคบิชแข้งยังไม่ตายระเบิดตุ้มนี่ <laughs> เอาเรื่อง เป็นไง ระเบิดอะ นี่ครับเรียบร้อยครับชนะไป มาที่สามขีดหกเลยนะทุกคน augment อันสุดท้ายนะครับมาเร็วเนาะโอเคอุ้ยผมหยิบอันนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้ในส่วนของ splash ด้วยนะ จริงๆเนี่ยเราหยิบมาเราสามารถทำฟอนต์ได้เลยนะทุกคนโอเคผมได้ด็อกเตอร์มุนโดอีกหนึ่งตัว ผมว่าผมเล่น slow roll level เจ็ดนี่แหละนะเดี๋ยวเราหา Jinx ก่อนจะได้เปิดซอนเพิ่มได้นะ โอเคได้นี่มาได้อยู่ครับเพราะว่าได้เมืองพิวโทเวอร์ด้วยเลือกอันแรกแล้วกันทำความเสียหายเพิ่มนะ เกโลครับมี Jinx แล้วเปลี่ยนได้เป็นห้าซอนเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้เป็นเจ็ดซอนแล้วก็ได้วอลวิกแล้วด้วยนะค่อยเปลี่ยนนะครับทุกคนโอเค ผมย้ายของไปเลยนะ ตรงนี้น่าจะหยิบเป็น เบลรัวๆอันนี้เช็คเนาะเพื่อที่จะได้ในส่วนของ splash นะครับทุกคนเราทำเป็นวอลหมอกครับให้น้องระเบิดแล้วก็ใส่เทม นี่ไปก่อน โอเคครับมาเจอในส่วนของซินชาวฮีโร่เมนที่รอแปลร่างเป็นซาเฮนนะครับสามดาวแล้วครับโอเคแข็งผมยัง ไม่ตายครับ ตายยังน้อง เออ damage เหมือนไม่มีครับแล้ว Jinx ข้างแล้วเมื่อกี้คือมีแพ้ไปบ้างนะก็เลย win streak เหลือแค่หนึ่งนะครับทุกคนเอาอะข้างแล้วครับยิงบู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  อ๋อ ข้างข้างเมืองซอนข้างโอ้ย <laughs> ชนะด้วยวะโอเคครับชนะไปฮะตรงนี้สอง win streak เข้ารอบมอนครับ แล้วปลดล็อกวอลวิกเรียบร้อยครับ โอเคปึ๊บได้วอลวิกมาแบบนี้รู้เรื่อง เนี่ยเราทำฟอนต์ได้เลยนะทุกคนโอเคผมเล่นเจ็ดตอนละกันนะไออาร์ไม่น่าจะเล่นนะครับเราจะให้ด็อกเตอร์มุนโดที่เป็นตัว bruiser เวลาเราเปิดเทรด bruiser แล้วเนี่ยเลือดมันก็จะเยอะใช่ไหมมันก็จะ combo กับไอซอนระเบิดนะครับ เดี๋ยวเรา roll เล่นจริงด็อกเตอร์มุนโดสามนะทุกคน เนี่ย item ตรงเนี้ยจริงๆทำฟอนต์ได้เว้ย โอเคผม เช็คก่อนหยิบเป็นหมัดนะครับ อุ้ยแล้วได้เคนเดตครับ ดีเลย ได้ Quick Striker ด้วยฮะ แต่เวลตรงนี้ผมว่าน่ากดอยู่นะ เพราะว่ากดแล้วมัน tempo ดีทุกคน เนี่ยได้เจ็ดซอน ผมว่าเดี๋ยวผมไป roll เจ็ดดีกว่า item ตรงนี้ครับ เอาอะไรดี เอาดาบก่อน โอ้ไม่มี belt เลยครับ ผมอยากได้ Warmog รัวๆนะ โอเคมี belt แล้วแต่ว่า หาของให้ Jinx ก่อนละกันนะครับ ก็คือ Kraken Fury ครับ ใส่ไปเลย เอาครับดรมุนโดเรายืนรับจบให้ครับ เจอในส่วนของชิลิแมร์ดรมุนโดเรายังไม่ได้เปิดในส่วนของ ลูอิเซอร์ครับระเบิดไปยังไม่แรงเท่าไหร่ เพราะเลือดยังไม่ได้เยอะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะ solo roll level เจ็ดไว้ทำดรมุนโดสาม Jinx สามแต่พอมาคิดดูอีกที spot ตรงนี้เนี่ย ผมว่าเราขึ้นเวลมันก็เอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าเราเปิดได้ทั้งเจ็ดซอนแล้วก็ได้ทั้งบูเซอร์ด้วยฮะ ตรงนี้ก็แพ้ไปครับ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมอยากลงบูเซอร์ไม่ก็ทำของตรงนี้เป็นบูเซอร์นะ โอเค ค่อยๆครับ ไม่รีบไม่รีบเลือดเราค่อนข้างเยอะฮะ และรอบนี้ครับมาเจอในส่วนของคนนี้เล่นเป็นทีหรือเปล่า แต่ว่าขึ้นเจ็ดมาแล้ว อาจจะไม่ได้เล่นเคลินสามดาวแล้วครับ ตรงนี้เรมุโดตายเพิ่มระเบิดทำความเสียหายไปสามร้อยครับยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่อะต้นเกมคือเก่งมากเห็นป่ะทุกคน แต่ว่าพอมากลางเกม damage สามร้อยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นละแต่จริงผมข้างเรียบร้อยครับ นี่ไง พอเล่นจริงแล้วมันแบบสะใจเหมือนกันนะ มาต่อกันเลยครับ มี Jinx แพร กดเลเวลไปเลยครับ เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่า เอ้ย อันนี้ดีกว่า ผมว่าวูคองดีกว่าไหมหรือ แต่เลือดมันเยอะนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนปุ๊บ มันน่าจะเลือดน้อยลงไปเยอะนะครับทุกคน แต่เซราฟินมันก็ได้สามเทรดเลยอะเพิ่มขึ้นมาพิวโทเวอร์ไอ้นี่คู่เอ็กโคด้วย เอาไงดีวะเนี่ย อยากมีตายหนึ่งตาเลยวะหรือจริงๆทำตาอีกตาหนึ่งดีกว่าวะ เออ จริงๆต้องทำตาอีกตาหนึ่งเว้ย ผมว่า แล้วก็จะได้เล่นแคปเพิ่มได้ โอเคครับ คนนี้ โอ้โห ที เอ็กซ์ Silver Man ครับ ยิงแบบ stun เหรอเนี่ย โดนยิงแล้วครับ โอ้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 ไหวไหม โอ้โห แรงจริงครับ ซอนระเบิดทำความเสียหายได้ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็พังครับ แต่ว่าไม่ไหวครับ แพ้ไป ของในวงตรงนี้นะทุกคน ผมว่าผมหยิบ ธนูแล้วนะ โอเค กลับมารอบของเราครับ ตรงนี้ดรมุนโดอัพแล้ว อัพดรมุนโดได้เลยครับ แล้วก็ item ตรงนี้เนี่ย ผมมาคิดอยู่ว่าผมคัดเป็น Quick Strike ให้ Jinx เนี่ยก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะผมว่าผมไปเลยดีกว่าปะ แม่งไม่ทำแล้ว ไป เปลี่ยนครับ มาดิ ความไวเป็นของปีศาจ Jinx Quick Striker ครับ ยิงแบบบึ้มบึ้มครับ เจอกัน ไป จริงๆอีกอย่างหนึ่งอะผมว่าทำซอนอะ ไม่แย่เลยอะแต่ว่านั่นแหละ Jinx Quick Strike มันพอ ตีตามที่กำหนดแล้วมันคลั่งไง แล้วมันคลั่งแล้วมันเดือดไง เดือดจัดอะดูมันยิงนี่ทุกคนแบบวู้ โอ้โหโอ้โห นี่บอร์ดเลเวลเก้านะเอาว่ะเราโซโลเลเวลแปดเนี่ยแหละนะทุกคนโลไปโอเคผมเปลี่ยนแล้วกันนะ ปึ๊บ เลยต้องสามมันหนึ่งปะหายไปตั้งโอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวรอเวลหน้าค่อยว่ากัน ครับ
I let my hands do the talking.
โลไป โอเคไม่ฮิตจริงยังไม่สองเลยครับโอเคถ้าชนะตรงนี้ได้จะดีมากซินเฉาสามดาวเรียบร้อยครับยาสุโอะยังไม่สามไหวไหมไม่รู้ครับดรมุนโดเราสองดาวแล้วรอน้องระเบิดก่อนต้อง เนี่ยดรมุนโดมันแทงอยู่นะ ปุ๊บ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 มันยังไม่ตายครับนี้ยังไม่ได้ระเบิดฮะ ตายหน่อย ยังครับแล้วซิงเราข้างก่อนครับเราจะต้องไม่ต้องตายครับระเบิดไปก่อนน้องเสียหายไม่รู้ว่าเยอะเท่าไหร่ น่าจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ ไหวไหม ชนะไปครับสองวิสติเข้ารอบมอนครับโหจริงดาวเดียวแม่งควิกสไตล์ไปแม่งเอาเรื่องจัด โอเคตรงนี้ผมว่า เราต้องโลให้จริงอ่ะ สามตรงนี้แหละ โอ้แล้วเส้นนาออกครับเก็บไว้ก่อนนี่แคปได้นะเป็นการสลิงเกอร์ให้จริงเรานะเพราะตรงนี้ยังไงเราก็ได้ในส่วนของ Command Buffet จากอังเมนอันที่สองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมอยากได้ในส่วนของวอลบอกรัวๆนะทุกคน โอเค ก่อก่อนละกันอ่ะเบลไม่ต้องคิดเยอะโอ้ไม่ดีเลยครับเดี๋ยวดูก่อนละกันนะ โอเคได้เบลอีกครับ ไปเบล เบล เลือดเยอะได้วอริแบร์แล้วครับ BeeChilling นี่ต่อมาทุบสักอันหนึ่ง ไอวอวิกเบสอินสล็อตครับสเตลเกตแล้วก็ไททันนีโซครับดาบเหลือ ทุบสักทีได้ไรไอ้ธนูครับต้องทุบอีกทีหนึ่งนะ โอเคโมเดโลไม่แย่ได้อยู่ เพราะว่าโมเดโลก็บวกเลือดด้วยทุกคน ไปครับ เริ่มโดตายระเบิด ระเบิด เอ้ยยังไม่ตายอีก ตัวอื่นมันก็ระเบิดนะไม่ใช่แค่ด็อกเตอร์มันโดนะตัวซอนทุกตัวมันระเบิดได้หมดนะทุกคน ตายครับข้างอุ้ยดาวเวนสามไม่ไหวแล้วเฮ้ย บ้าจัดชนะไปครับ แล้วปลดล็อกวอลลีแบร์ครับเพราะว่าเลือดเยอะเหลือเกินด็อกเตอร์มุนโดฮะ โอเควอลวิกอัพครับเขียนได้เลยไปน้อง จิงผมเมื่อไหร่จะสองวะเนี่ยมันหายไปไหนวะเกมใครมันจะมาเล่นจิงรีโลใน Meta ที เอช วะ โอเคผมว่าน่าจะประมาณนี้แล้วมาเจอ ที เอช Silverman ครับตัวปลอมฮะเคลินไม่สามนะคนนี้ แต่ไม่ไม่รู้ครับ ไปครับ มุนโดรับจบให้ เออ ความเสียหายไปครับ ปุ๊บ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 ข้างแล้วครับอย่างนี้รู้เรื่องพีเฮกละลายแน่นอนหายไปเลยฮะ ยิงแล้วยิงยิงไม่หยุดหยุดไม่อยู่ อืม สี่ win streak ครับผม แต่มารอบของเราครับตรงนี้ก็ roll ไปเรื่อยจริงเอ้ยแล้วเซนนาแพ้อีกจะรั่ว เซนนาสองเลยไปจบเรื่องแล้วมาต่อกันเลยครับกับทีริเมสามดาวแล้วก็แอร์สามแล้วอยู่ที่เลเวลเจ็ดครับคนนี้ผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า รอผมข้างอย่างเดียวครับแล้วมุนโดโดนอาคารพุ่งเข้ามาแต่ดรมุนโดเรายังไม่ตายแต่ฮิวช่วยได้อยู่ครับตรงนี้ทำความเสียหายไปเรื่อยๆครับแล้วยิงแล้วเหลือวอลวีแล้วระเบิดไปใส่ทีเดแมไปเลือดลดค่อนข้างเยอะแล้วข้างครับเราดูข้างครับข้างครับ พออีกตายก็ระเบิดนะจ๊ะนี่ครับนี่บอร์ด meta นะครับทีเดแม เอาอ่ะ ห้า win streak ครับผมของในวงตรงนี้ครับทุกคน โอ้ไม่ดีเลยครับหยิบเป็นการเบียดแล้วกันกลับมารอบของเราครับ roll ไปเรื่อยได้ Jinx มาอีกหนึ่งฮะ Jinx อีกโอ้ยแล้วเซนนา up ครับนี้เป็นเรื่องครับต้องเปลี่ยนออกดีวะเออ โอเปลี่ยนนี้ออกก่อนนะฮะ โอเควิสไตเกอร์อาจจะหายแต่ว่าได้ damage เพิ่มขึ้นแต่ส่วนตัวผมว่าเคนดิตอ่ะมัน ทำให้ จิงโลบ้าเร็วนะแต่ว่า อันนี้มัน up ไปดีทุกคนทำอะไรไม่ได้นะมันก็ต้องเล่นไป นะมาเลยครับคนนี้ซินเชาสามดาวแปลงร่างเป็นไซแล้วไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเขาเขาวาง position ฝั่งนี้ ก็ทำความเสียหาย damage เยสุโอะก็สามไปที่เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับไปเรื่อยแล้ว แล้ววอวิครับโอ้ยอาซุโอะเหลาเราแล้วแล้วเราแคสก่อนครับ แรงอยู่ครับแรงอยู่ครับเอายังไงเอายังไงเอายังไงยิงครับยิงครับข้างข้างข้างครับเอาว่ะ เป็นเรื่องเลยดิ win streak ครับ อะไรวะเนี่ยผมเล่น comp อะไรวะเนี่ย โลครับ แต่จริงมันไปไหนหมดวะเกมโอเค ดรมุนโดก็หายครับพี่เอาดีน้อง และมาเลยครับ ที เอ็ก Silverman ครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า position ตรงนี้ไปเรื่อยๆครับทำความเสียหาย ขอเลยว่ายิงโอ้โดนแพ้ครับเอ้ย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 จริงเฮ้ยพี่นี่ครับเซนนาช่วยแล้วฮิวขึ้นมารอข้างก่อนครับแล้วข้างก่อนครับฮิวขึ้นมา โอ้โดนฉีดโดนฉีดแล้วไงโอวิกช่วยเกาแล้วยิงแล้วยิงให้เออเคลินเด้งออกมาครับเราไม่ไหวจริงแล้วครับโอ้ตรงนี้ชนะไปครับ เอาว่าเจ็ด win streak กับ comp ทิมเมอร์ระเบิดและ top four ครับผมโอ้โห เป็นเรื่องเลยฮะเล่น comp อะไรวะเนี่ยขนาด จริงอะดรมุนโดเราไม่สามครับ BeeChilling โลไม่ฮิตเลยฮะเกม หมอนมังกรตรงนี้ครับ เปิดของไปฮะ โอ้ตรงนี้หยิบเป็นเดทเบดดีกว่าครับ เดทบัฟไม่ต้องแล้วต้องอาจจะต้องเป็นเดทเบดฮะ ที่เป็นเดทเบครับแล้วโลไปเรื่อยๆ จริงครับตรงนี้
You changed more.
โลครับ โอ้ยังไม่ฮิตเลยนะหนักอยู่ครับเนี่ย และมาต่อเลยครับกับทีดีแมนไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเขาแคปแล้วนะครับทำความเสียหายเรื่อยๆดรมุนโดผมมันยืนได้ไงวะผมงงมากเลย สองวอบอกแล้วมันยืนไหวเฉย โอ้ยเราเริ่มไม่มีทรงแล้วหรือเปล่าครับเพราะว่าโดนเกาแล้วแล้วก็ระเบิดไม่ได้ทำความเสียหายเยอะแล้วจริงเราแคปไปแล้วครับ ถ้าสามดาวผมว่าผมไหว โอ้ไม่ไหวครับแพ้ไปครับ กดล็อกซิงค์ครับ ผมว่าตรงนี้เป็น misplay ผมนะผมว่าผมไม่ควรเปลี่ยนว่ะทุกคนไอ้ซิงค์เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยจิงสาม เรียกว่ามันเดินมั่วเว้ยแล้วพอมันเดินมั่วมันไประเบิดมั่วดิ โอเคตรงนี้ผมโล ไม่ทำไอ้นี่แล้วนะมุนโดนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ออกเลยครับ พอมันไม่ออกมาแล้วมันเล่นไม่ได้ดิ หกขีดสองนะผมยังไม่คิดใครทั้งนั้นเลยแต่เราได้จิงสามครับมาช่วยครับอันนี้คือผมหาเคนเด็ดนะ มาต่อกันเลยครับอุ้ยกระเคน ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ โอ้ไหลมา สิงลากไปก่อนครับเซนาช่วยเราเราต้องโดนระเบิดแต่จริงเราแคสก่อนครับยิงปบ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 เนสโอแล้วไงยิงยิงจริงข้างจริงข้างจริงข้างไปครับยิง ยิงเอาเอาฮิวขึ้นมายิงคืนเลย นี่ไง หมื่นหนึ่งครับเราได้ซิกครับ อาจจะเล่นซิกเอาเอ็กโคออกโอเค ผมว่ายิ่งทีเหมือนยิ่งผมยิ่ง nerf นะแต่ว่านั่นแหละ ต่อเลยครับคนนี้เอ้ย รู้ไหวหรือเปล่าครับ BeeChilling ไปครับ วอวิกเรา ผมว่าเราเล่นวอวิกสองตัวในบอร์ดน่าจะโหด แต่ว่าตอนที่ผมเล่นนะผมคิดไม่ทันดีทุกคน โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วยืนไม่ได้ โอ้ยแพ้ครับ เต็มที่ได้เท่านี้หรือเปล่าครับเหลือสามคนสุดท้ายอย่างน้อยเนี่ย top two แน่นอน for sure ฮะในวงตรงนี้ครับ item ก็ไม่ได้ดีเลยหยิบตัวแพงมาแล้วกันนะ โอเค กลับมาได้เคนเดตแล้วครับเราต้องการ attack speed เพิ่มแล้ว Quick Striker สามจะช่วยเราได้หรือเปล่า โอเค ต้องเปลี่ยนแหละไป ก็ต้อง roll cap อีกฮะ damage เราดูขาดขาด เทวรีแบร์ฮิตใส่เทมไม่ทันครับใส่เฮซิกไปก่อนแล้วกัน เจอในส่วนของ COMP META ครับทีเฮกฮะ ไปครับพ่นแก๊สเดินจุ่ม target หน่อย target หน่อย โอ้ แรงเหลือเกินครับทีเฮก แรงเกินพี่ไหมเนี่ย meta ทุกคนเราโดน meta นะ โอ้ไม่ไหวครับ น่าจะ top two แหละ ไม่น่าพลาด โอเคฮะ top two ครับ ผมพอใจแล้วนะตอนผมเล่นเนี่ยบอดี้แบร์ up ครับผม เลือดเยอะแบบนี้ผมลองเปลี่ยนแล้วกัน ลองลองลอง ไม่ลองไม่รู้ จริงๆเราเปลี่ยนได้อีกถูกปะ โอเค แต่นี้ไปก่อน ลองลองลอง ลองเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วกัน damage อ่ะ โอเค แล้วมาต่อกันเลยครับ Meta ครับ ไปครับทำความเสียหายไปครับซิงเดินโมเดโลฮะ แล้ว โอ้โห แรงเหลือเกินที่เฮกคือมันล้างบอร์ดจนจิงเราอะ scaling ไม่ทันทุกคนแบบคลั่งไม่ทันอะโอ้โดนซีซีครับ ไม่ไหวครับทุกคน มันล้างบอร์ดเกินไปครับ โอ้ตอนมังกรตรงนี้มีของมาช่วยเราหรือเปล่าฮะ เป็นโชจินแล้วกันครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยผมถอดของออกหมดเพื่อนเห็นปะ แล้วก็ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้ผม play ถูกหรือเปล่าวอริแบร์มันสองดาวนะครับ ผมจะให้วอริแบร์เป็นตัวระเบิด แต่ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเล่นถูกหรือเปล่านะทุกคน ใครรู้ก็มาบอกได้ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น damage จ๋าให้เซนนานะ มาดูกันเลยครับ fight สุดท้ายแน่นอนครับ เขาเล่นเป็น ที เอ็กซ์ สองตัวครับ ดูว่าไหวหรือเปล่า เราน่าจะแพ้ทางเขาอะนะ ไปครับบริแบร์ระเบิดหรือเปล่าพุ่ง ก็ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับโอ้โหไอทีเอ็กซ์สองตัวนี่คือแม่งล้างบอร์ดผมจริงผมดูดิดูจริงผมดิ คือมันยิงทีบอร์ดผมหายไปเลยจริงผมยังไม่ได้แบบคลั่งเลยโอเคครับ และนี่ก็คือแนวทางการเล่นทั้งเน้น shimmer ระเบิดการล้างแค้นของ Silco แล้วทุกคน ถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝาก ที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันที และยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิด shop หาตัวละครด้านล่างเนี่ย จะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เพียง หนึ่ง เข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผล ความละเอียดขั้นสูง ปรับแต่ง แล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับ แบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดล แล้วก็ปรับแต่งครับ แล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึก เท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ Fill iPad ได้ shop ด้านล่างแล้วนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย